บ่ายวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีปิดโรงพยาบาลบุษราคัมเชียงใหม่ หรือโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังได้เปิดรักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และรักษาจนหายป่วยเหลือเพียง เก้า รายสุดท้าย ซึ่งแพทย์อนุญาตให้ทั้งหมดกลับบ้านได้ในวันนี้ ในกิจกรรมส่งมอบรอยยิ้มให้บ้านเมือง คืนความรุ่งเรืองให้เมืองเชียงใหม่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำทีมแพทย์และบุคลากรประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศูนย์ประชุม จากนั้นรับชมวิดีทัศน์ประมวลการดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พร้อมมอบใบรับรองแพทย์แก่ผู้ที่รักษาหาย เก้า รายสุดท้าย และมอบประกาศเกียรติบัตรแก่บุคลากรทางการแพทย์ และทีมผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และขอบคุณที่ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ก่อนที่จะมีพิธีเสริมพลังสร้างขวัญวันกลับบ้าน ส่งผู้ที่รักษาหายกลับคืนสู่ครอบครัว
แต่ตอนนี้เนี่ยคือประเมินสถานการณ์ของทางการแพทย์แล้วบอกว่าในโรงพยาบาลปกติยังรับได้อยู่ เพราะว่าสีเหลืองเราลดลง สีแดงลดลง และสีเขียวก็มีการบริหารจัดการเข้าไปอยู่ใน ซี ไอ คือ Community Isolation ในพื้นที่แต่ละอำเภอ แล้วก็ เอช ไอ คือบ้านนะ Home Isolation ซึ่งตอนนี้เป็นคำตอบที่ดีมากสำหรับบ้าน หลายท่านอาจจะไม่อยากมาอยู่รวมกัน คือมีติดเชื้อมีเชื้อเป็นผู้เสี่ยงสูงตรวจสอบแล้วมีเจอบ้านตัวเองเพียงพอที่จะอยู่ไม่ไปปะปน แล้วทางการแพทย์ก็ไปประเมินแล้วอยู่ก็อยู่ได้นั่นเป็นคำตอบที่ที่เราก็รอมาจากทางกรุงเทพมหานครเขาซึ่งก็ได้ผลเพราะนั้นโรงพยาบาลสนามก็ก็ถือว่าเราไม่มีคนจำนวนมากที่มาอยู่รวมกันเราก็ก็ถอยกลับเข้าไปอยู่โรงพยาบาลปกติ แต่ถ้าหากมีสถานการณ์อีกไม่ว่าโรคระบาดหรือว่าสาธารณภัยแรงต่างโรงพยาบาลสนามก็มีความจำเป็นอยู่ทางหมอเขาได้ซักซ้อมได้เตรียมการอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ท่านผู้ว่าครับกรณีที่มีข่าวว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงโอไมครอนในพื้นที่สารภีเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ทราบว่าตรวจแล้วไม่เจอเนี่ยไม่ไม่มีไม่พบไม่มีเป็นข่าวครับอาจจะอาจจะพูดหรือเข้าใจกันไปแต่เรามีการตรวจสอบแล้ววันนี้ก็คือคือ
ไม่ไม่พบ
อะไรเขาเรียกอะไร negative
Negative ครับยังไม่พบเชื้อ
อ่าคือไม่มีเชื้อไม่พบเชื้อนะครับ
หมายถึงว่าตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรวจสอบหมอก็ตรวจสอบแล้วตรวจสอบในระบบนะครับ
อย่างจริงๆในรายละเอียดมันเป็นยังไงครับมันมีการไปสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อมาก่อนหน้านี้หรือยังไงครับ
อ่าทางคุณหมอช่วยแนะนำ
อ่าคือเราได้รับแจ้งจากกรมควบคุมโรคนะครับว่า มี คนเกาหลีที่ติดเชื้อโอไมครอน เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มี ชาวเบลเยียมที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยสองรายนี้ พอดีว่าเขาเวลาไล่ไทม์ไลน์เขามีผู้โดยสารที่นั่งใกล้ๆนะครับแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ของเราแจ้งมาให้เราเข้าไปตรวจสอบนะครับ ก็มีที่สารพีคนหนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็มีคนที่อยู่ที่บ้านเขาสามคนทั้งหมดตรวจแล้วก็เป็นลบ นะครับ แล้วก็อย่างไรก็ดีก็ต้องกักเขาไว้สิบสี่วันเหมือนเดิมนะครับแต่แลบเบื้องต้นเนี่ยซึ่งก็ผ่านมาหลายวันแล้วเป็นลบเนี่ยน่าจะเป็นลบจริงนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องติดตามอีกสิบสี่วันให้ครบสิบสี่วัน แล้วก็มีอีกรายหนึ่งก็เป็นอยู่ที่สันทรายเช่นเดียวกันลักษณะเดียวกัน ก็คือเป็นผู้โดยสารที่นั่งใกล้ๆ กับกับผู้ชาวต่างชาติคนนั้นนะครับ แล้วก็ทางทีมสันทรายก็เข้าไปตรวจสอบก็มีผู้เสี่ยงสูงสองคน ส่งผล แลบแล้ว ผลออกคืนนี้ ครับ คือทั้งหมดก็อยู่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของทีมงานในพื้นที่หมดครับมีข้อเท็จจริงก็มีประมาณนี้
ท่านว่าในช่วงปีใหม่นะครับที่ที่ต้องให้เปิดให้เขาดาวได้ได้เปิดร้านเหล้าได้เนี่ยทางจังหวัดเตรียมการอะไรไว้บ้างครับในการป้องกันโรคครับ
อันนี้เป็นนโยบายของส่วนกลางที่ให้มานะครับซึ่ง วันนั้นก็คงต้องทำงานหนักกันแล้วแหละเพราะว่าทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอปกติเราห้าอำเภอนะครับที่เราได้มีการผ่อนคลายให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับและถึงแค่เรากำหนดให้ทุ่มห้าทุ่มนะครับแต่วันนี้สบคส่วนกลางคือทั้งประเทศทุกอำเภอ แค่วันเดียวนะคือวันที่คือจริงๆต้องบอกว่าสองวันนะคือสามสิบเอ็ดกับหนึ่งเนี่ยหนึ่งนี่ก็เลยไปแค่หนึ่งชั่วโมงถึงแค่ตีหนึ่งเขารวมให้เพราะนั้นแปลว่าทางเจ้าที่ทุกภาคส่วนนะครับทั้ง ผมจะใช้ในนามของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับคือพลเรือนตำรวจทหารเราจะต้องเข้มงวดในเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้ไปตามกฎเกณฑ์ที่เขาประกาศไว้ถือว่าเป็นกฎหมายที่ต้องบังคับใช้กันอย่างจริงจังเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดซึ่งเราคุมกันได้แล้ว วันนี้ทั้งประเทศเราก็ยอดลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วของเชียงใหม่เราก็เป็นตัวเลขที่เรา ถือว่าภาคภูมิใจร่วมกันนะครับเป็นเป็นกราฟที่กดหัวลงแล้วในคลัสเตอร์หลายๆคลัสเตอร์เราก็คุมได้อาจจะกระเด็นกระดอนวันนี้นิดหน่อยในในครอบครัวเราก็ไปไล่ตะครุบไปไล่ควบคุมกันอยู่ แล้วคนที่เจอในส่วนใหญ่เท่าที่ทราบทางหมอก็บอกว่าเป็นกลุ่มที่เราควบคุมไว้แล้วไปตรวจวันที่สามวันที่ห้าเรามาแสดงอาการทีหลัง นะครับ ก็อาจจะมีคลัสเตอร์ใหม่สักหนึ่งหรือสองคลัสเตอร์ซึ่งอาจจะ อาจจะ เผอิญไป สัมผัสนะครับรับเชื้อมา แล้วก็ไปเจอทีหลังก็ซึ่งกำลังไล่ทำลายซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะเกี่ยวเนื่องกับคลัสเตอร์เก่าๆแหละ นะครับที่กระเด็นกระดอนไป เราก็จะเข้มงวดกันเพราะว่าเราเราเหน็ดเหนื่อยกันมาเยอะนะครับอย่างเนี้ย โรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดวันคือการปฏิบัติงานที่แท้จริง จริงๆเตรียมการมาเป็นสองปีแล้วนะเตรียมการล่วงหน้าเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเปิดแล้วปิดปิดแล้ว เปิดมาจนตอนนี้เราปิดแล้วเราก็ไม่อยากเปิดอีกแล้วแหละ เราอยากจะให้โรงพยาบาลปกติในควบคุมอยากจะให้ ซี ไอ อยากให้ เอส ไอ ในการควบคุม ก็ถือว่าโรคตอนนี้เราก็รู้ทันจริตของโรคแล้วแหละแล้วคนก็เริ่มรู้ว่าป้องกันตัวเองกันอย่างไร ก็เราก็จะไม่เห็นว่ามีใครไม่ใส่แมสเนี่ย เราก็ใส่แมสทุกคนเราก็ระมัดระวังทุกคนทุกคนก็กลัว นะครับกลัวรับเชื้อเขาหรือกลัวเอาเชื้อไปแพร่เขาทุกคนก็เกรงกลัวกันทุกคน เพราะฉะนั้นการเกรงกลัว ทำให้ทุกคนระมัดระวังตัวนะซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคได้อย่างดี นะครับ
ว่าเขาไปที่เปิดเปิด ยี่สิบ อำเภอในเฉพาะวันวันนั้นวันเดียวใช่ไหมครับ
วันเดียวครับ
แล้วพออย่างที่ผู้ประกอบการยื่นหนังสือเมื่อวานเนี่ยเราจะมีการพิจารณาไหมครับว่าเปิดให้
อ๋อเราเข้าที่ประชุมเมื่อวานละก็เราก็จะ หารือคือยื่นเรื่องไปที่ส่วนกลาง เพราะการปลดล็อกคือส่วนกลางเขาจะพิจารณาหลายด้านนะบอกว่าถ้าเป็นความประสงค์ของผู้ประกอบการอยากจะเปิดทุกอำเภอเพราะว่าต้องการค้าขายเขาก็จะ มาลงประเมินเอาตัวเลขที่เรารายงานให้ไปหลายวันเออมันมีการ พบเชื้อวันละเท่าไหร่คลัสเตอร์ยังมีอยู่ไหมมาประกอบกันพิจารณา ในแต่ละอำเภอไปนะครับเหมือนจอมทองเนี่ยเขามาพิจารณาเขา โผล่มาทีหลังเหมือนกันเขาประกาศให้ตอนแรกเราสี่อำเภอก็ไม่ทราบกันใช่ไหมฮะพอจอมทองโผล่มาพบเดี๋ยวอำเภอต่างๆนะถ้าเขาประเมินแล้วว่ามีการควบคุมได้ดีเดี๋ยวเขาก็จะปลดปลดให้ผ่อนคลายให้แต่ละอำเภอ เป็นการพิจารณาอย่างละเอียดภายใต้ ภายใต้ ความรู้ทางการแพทย์ว่าอย่างนั้นกันแล้วกันนะครับความรู้ทางการแพทย์นะครับ